100ก็ได้ครับ รัตนาพรเบียร์
สัวให้สัวขาดเว้ย
<laughs>
ของรัตนพรหา น้องมือ สอง ผืนละ500
บอกไว้อ่ะ บอกไว้
ของยายรัตต้อง500
เอามาพี่เอาไม่ขวดหนึ่งเอามาไม่นี้
ไปซื้อแท็กซี่
ขนาดนี้ เอา คิดบังรถเอาขนาดว่ากูกว้างยังบ่พออยู่ บ่มาค่าต้นไม้
ไปก็พอแหละครับบ่แน่ใจนะครับ คันไอ้นกพงศกรแบนนี่นะจะไปก็ ตนกต้องถามบอลนกอันพอบ่รู้เพราะว่า ก็มีทีมแดนเซอร์ก็มีพงศกรมีนักร้องอีก 2-3 คนนะครับประมาณนั้นครับ
เลือดว่าผู้ใดจ้างไปซะเนี่ย
<laughs> โอ้ยอันนี้ก็ได้เขาก็
เบิ่งดูก็รอทางบ่เปิดอิ่มแต่ผู้นั้น
<laughs> ว่าได้ก็ประพัด
บ่เปิดบ่อิ่มแต่มีแต่ผู้เดียวมาหากินอยู่แถวบ้านเจ้าของ
ที่อ้าว เขาก็แสดงดีเนาะเขาก็
จ้างที่ฉันดอก
ที่ จะคือว่าลูกจังซั่น
เมาก็เมา มอนเพิ่นซื้อมาในเงินเพิ่นได้
เอานิมนต์นิมนต์นิมนต์อย่าสิเว้าดูนิมนต์
มาเนี่ยน้ำแข็งนี่ซื้อมาในเงินพระอ้วนนี่ซื้อ
ดีดีทั้งเจ้าได้พร
อยู่ได้ไปซื้อให้บ่ไปซื้อ
คือหยัง
ศาสตร์ก็สิมีจักเหลือจักผืนมาบูกำลังหาเบิ่งอยู่เด้อบอกแม่แจ๋วเนี่ย
อ๋อเช่า50 บาท
เออเอาปั๊มปูรถว่าสิหาให้ดอก50 บาท
โอ้ย100ตัวปูให้ปูถ้าเอาไปปูเอง50
โอ้ยเนาะแม่เบิ่งเอาเด้อแม่แจ๋วเด้อ
ไม่น่าเลือดนั้นน่าหนวด
น่าเลือดมากเลย
จะผืนจะผืน จะผืน
ผืนเดียว
ผืนเดียวมา100
ต่อ3 ขวดร้อย
ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับผม
โอ้ย10 บาทนั่นก็ทอนขึ้นมา
แล้ว
ง่ายที่สุด
ละ โอ้ย <laughs> โอ้ยเขียวเวยพร้อมด้วยกัน เออเขียวเวยพร้อม
ซื้อได้ของไทยบ้านเด้อ
ของไทยบ้านบ่ของวัด นั่น นั่นเฮียนเพิ่น นั่นเฮียนเพิ่น ฮะ
ปั๊มให้ปั๊มถิ่น
แมน
ท้องเดียวใส่
แมงวันท้องหลาย
บาดยาคาขวด
ไปพักกระไปเอาในเด้ออยู่สวนนั่นอันหลายเอารถกระบะไปประมาณจัก3 คันเต็มพอดี เอา100 ต้นพุ่นน่ะ เขียวเสวยฟ้าลั่นน้ำดอกไม้ ของพ่อล่ะเนาะ เอาบ้านสวนนั่น หนองบัวลำพู
ซื้อไหมเพิ่นว่าก็ซื้อตั้งแต่มาลำเข้าเดี๋ยวได้ปีกว่าๆนี่ได้แล้ว
ซื้อตะโดนแล้วแต่สิขายแล้วสิขายแล้ว สิขายแล้วพอ
บ่เงือดไหลมารับท่านพ่อ2 ปีอยู่ได้ หัวได้สวนได้เฮียน
เอ้าไปอีกแล้ว
มันเฮ็ดจังไดซั่นนี่
โอ้ยพอเอ้ย
อยู่นี่มาได้5 ปีว่ามีหยังอยู่
นี่
เอ้า มาเหมือนเดิม
โอ้ยพอเลย
บ่เพิ่น
ไปขายหมดเนี่ย
แห้งหูจักคักก็เจ้า
<laughs> เขาบ่ไปซื้อ
เขายังบ่ไปซื้อเพราะเขาสั่งเจ้าของที่
ว่าลูกน้องไม่เกี่ยวไก่
มึงมาหยิบคือแต่เบลเอ้ย
แต่ว่าลูกน้องไม่เกี่ยวไก่นี่ไม่กล้าใกล้หรอก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกำลังพักผ่อนนะครับผมบ่ได้เป็นอู่การอู่งานได้พักผ่อนนะครับเมื่อที่หาว่าอู่การอู่งานจังไหน
เวลามันเยอะ
พักได้ครับล่อ เราตั้งขา
เปลี่ยนเลย
เวลาเยอะ
รสชาติร่วมๆนะ
ครับท่านก็ทำไม่ได้ปูเล็กแล้วบ้าน คิดว่าอายุมันแปดบ่ไม่อยู่
มันจริงง่ายทำซาเตี๋ย
มันบ่มาครับ
ต้นเลยเตี๋ย
ครับ
ตัด
เอาอีกแล้วบ่
เนี่ยไงเนี่ย
ห้าหานมาทางศิลป์เลยนี่
ฮะ
ห้าหานมาทางศิลป์
บ่ว่าแล้ว
เอาเบลไอ้นี่สิเบล
โอ้เพิ่นซื้อมากินแล้วไหม
บัวสามสีร่วมไม่รีป่ะ
โอ้น่ะรถมันต้องบ่เสียเปรียบไผ
มาเด้อพี่น้องอย่าลืมว่ามาเด้อมามื้อแรงมานะครับมามวนน้ำกันครับพี่น้องครับ บ่ต้องห่วงนะครับความมวนครับผมพี่น้องครับผมมาไหว้ปู่
มึงว่า บ่ผิดเด้อล่ะ แซ่บแล้วเนาะ
มาเด้อพี่น้องมามวนน้ำกันครับหมอลำมาแล้ว
เขาเรียกน้ำสามรส
ครับครับ
ตายบักกัน
มาพี่น้องครับผมมา โอเคนะครับเนาะกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมพี่น้องครับมื้อนี้มวลแน่นอนครับพี่น้องไชยวานพี่น้องหนองหานพี่น้องกู้แก้วพี่น้องอุดรธานีนะครับพี่น้องซองดาว สว่างนะครับพี่น้องครับผมมาเด้อครับผมมามวนน้ำดุกน้ำหลานหมอลำเสียงวิหกหลวงพงศกรครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมโชคมันลำด้วย